ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวจันตาเหรียญทองค่ะ เรียนจบจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ เพราะรู้สึกว่าตั้งแต่เล็กแล้วค่ะ รู้สึกว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้จึงอยากเป็นค่ะ แล้วเหตุผลหลักที่สำคัญก็คืออยากเป็นคนที่สามารถดูแลคนในบ้านได้ดีที่สุดค่ะ แล้วในอีกส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากหนูได้มีการได้เข้าไปทำงานในโรงพยาบาลทำให้เห็นเหมือนชีวิตของคนไข้ในระดับหนึ่งว่ามีการเป็นมายังไงทำให้เราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ชีวิตของคนไข้ดีขึ้น และทำให้เขาหายป่วยค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดทั้งหมดก็คือไม่ได้ลงคอร์สสดเลยค่ะ ก็เรียนคอร์สออนไลน์ตั้งแต่เนื้อหา intensive แล้วก็ตะลุยโจทย์ค่ะ ก็ดีเลยค่ะ ก็คืออาจารย์อธิบายชัดเจนนะคะ แล้วก็เนื้อหาก็เราก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมอยู่แล้ว แต่ก็จะค่อนข้างตีกรอบให้เราว่าเราควรจะอ่านตรงไหนค่ะ แต่ยังไงก็ต้องฝึกฝนเพิ่มเติมด้วยค่ะ ก็รู้สึกสนุกมากค่ะ รวมถึงได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจว่าแบบเรารู้แค่นี้ก็ยังไม่พอ เราก็ต้องแบบพยายามต่อไปเรื่อยๆอีกค่ะ หนูรู้สึกว่าถ้ามาได้สัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวน่าจะรู้สึกคุ้นชินกับสถานการณ์จริงมากกว่าค่ะ รวมถึงได้พบปะเพื่อนใหม่ๆก็รู้สึกสนุกไปอีกหนึ่งแบบค่ะ ทุกๆครั้งที่เราล้มอะค่ะ อย่างน้อยเราก็ต้องแบบได้อะไรกลับมาบ้าง เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะพลาดในรอบนี้ แต่ก็ต้องเป็นมีสักที่ที่เป็นของเราค่ะ เพราะว่าก่อนที่หนูจะสอบติดหนูก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันค่ะ แต่มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราต้องพยายามไปอีกหลายๆเท่า เพราะไม่ใช่ว่าคนทุกคนที่พยายามจะประสบความสำเร็จ แต่มันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ หนูรู้ตัวว่าหนูอาจจะไม่ได้คนที่เก่งที่สุด แต่ว่าหนูจะพยายามให้มากที่สุด เพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปสู่เป้าหมาย และทำให้เป็นแพทย์ที่ดีในอนาคตค่ะ ได้จริงติดจริงต้อง MST MED ค่ะ